ว้าวผลไม้บ้านนี้ดกจัง
หมวยอยากกินแอปเปิ้ล
หมวยจะเอาลูกไหนเดี๋ยวพี่เด็ดให้
ไปเด็ดของเขามามันจะเป็นขโมยหรือเปล่าพี่
มันจะผิดยังไงลูกมาอยู่นอกรั้วบ้านเด็ดกินได้
มันจะดีเหรอพี่เสือ
เด็ดกินได้เชื่อพี่เสือดิ
หมวยเอาสีแดง
ลูกนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เด็ดให้
อยากได้สาลี่สีเหลืองลูกนั้นด้วย
โอเคโอเค
ไปยองชิคก็อยากกินนางมุนก็อยากได้
ทำอะไรกันเนี่ยนะขโมยขโมย หยุดนะหยุดนะพี่แชมป์พี่แชมป์มานี่แล้วมีคนขโมยผลไม้บ้านเรา
นี่พวกคุณทำอะไรเนี่ย
ก็จะสอยผลไม้กินไง
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมาย
ผิดยังไงผิดยังไงแอปเปิ้ลพวกเนี้ยมันอยู่นอกรั้วบ้านแล้วแถวเนี้ยมันก็เป็นถนนสาธารณะใครๆก็เด็ดกินได้สิ
ผมจะสอยกินมันก็เรื่องของผม
ไม่ได้แบบนี้มันขโมยชัด
ผิดกฎหมายจริงๆครับต่อให้ต้นไม้อยู่ในรั้วบ้านกิ่งไม้และผลไม้อยู่นอกรั้วบ้านก็ยังถือว่าผลไม้นั้นเป็นทรัพย์สินของเจ้าของบ้านอยู่ครับพวกคุณก็ไม่สามารถสอยจากต้นมากินได้นะครับเพราะแอปเปิลไม่ได้หล่นตามธรรมชาติถ้าผลไม้หล่นตามธรรมชาติทุกคนสามารถเก็บจากที่พื้นไปกินได้แต่ไม่สามารถสอยหรือเด็ดจากต้นไปกินได้เด็ดขาดครับแบบนี้ผิดกฎหมายแน่นอนครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผิดฐานลักทรัพย์ครับผู้ใดเอาทรัพย์ผู้อื่นไปโดยทุจริตมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผลไม้ที่อยู่นอกรั้วเนี่ยเราไม่สามารถไปสอยบ้านคนอื่นมากินได้ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดใช่ไหม
อยู่ภายใต้กฎหมายไทยจะอ้างความไม่รู้กฎหมายเพื่อกระทำความผิดไม่ได้นะครับ
แอปเปิ้ลเนี่ยตาปลูกกับมือตาห่วงมากแจ้งตำรวจเลยดีไหม
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
ของขวัญเป็นของใคร
ไว้แพ้เลยพี่เสือ
นั่นน่ะสิเข้ามาข้างในคุยกันก่อนพี่
พี่เสือไปกินรังแตนที่ไหนมา
หน้าบูดเป็นตูดลิงเลยพี่
ก็เราจับฉลากของขวัญปีใหม่เมื่อคืนไง ที่ได้เป็นกล่องเปล่าเนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรเลยเราตกลงว่าจับฉลากอะของขวัญหนึ่งพันไม่ใช่เหรอ
ใครทำแบบนี้เนี่ยแย่มากๆเลย
ไม่ใช่ของตา
งั้นกล่องเปล่าเนี่ยของขวัญพ่อหมวยใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่ของหมวยนะ
แล้วกล่องเนี่ยมันของใครกันแน่ล่ะเนี่ยอุตส่าห์ลงทุนซื้อของขวัญไปตั้งพันหนึ่งแล้วได้กล่องเปล่าได้ไงเนี่ย
อ้าวได้ยินว่าพี่เสือได้ของขวัญกล่องเปล่าเหรอครับพี่เสือก็ดูเบอร์ที่ข้างกล่องสิครับว่าเป็นเบอร์อะไรก็จะเช็คได้ว่าเป็นของขวัญของใคร
พี่เผลอทิ้งเบอร์ข้างกล่องไปแล้วดิ
อ้าวอย่างนี้เราก็เช็คไม่ได้สิว่าเป็นของใครอ่ะ
จับฉลากคราวหน้าหมวยเอากล่องเปล่ามาจับฉลากบ้างดีกว่าจะได้ของฟรี
อย่าไปหาทำนะครับพี่หมวยมันผิดกฎหมายผู้ใดทุจริตแสดงข้อความหรือมีเจตนาทำการอันเป็นเท็จปกปิดความจริงเพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์ของคนอื่นมีโทษหนักมากนะครับทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับพี่ต้องไปแจ้งตำรวจจับให้ได้เลยพี่
ทำแบบนี้มันแย่มากๆเลยอ่ะ
นั่นสินะทำแบบนี้มันแย่จริงๆมันแย่สุดๆเลยไปกันพี่เสือเดี๋ยวผมพาไปแจ้งความเองตำรวจเขาสามารถสืบจากลายนิ้วมือที่กล่องของขวัญได้อยู่แล้วแต่ในกล่องของขวัญล่ะครับจะเอาไปเป็นหลักฐานในโรงพัก
นี่ไงครับ
Oh no เฮ้ยนี่มันกล่องของขวัญของผมนี่
เอ้าพี่แชมป์ทำไมทำแบบนี้
เรียนกฎหมายได้ทำผิดกฎหมายซะเอง
แต่ผมจำได้นะว่าตอนนี้ผมกำลังห่อของขวัญเนี่ยผมเตรียมแบงค์พันจะใส่นะ
พี่แชมป์หมายถึงแบงค์พันใบนี้หรือเปล่าลูกแม่เจอมันตกอยู่ที่พื้น
ก็แสดงว่ามันโดนพัดลมปลิวไปดีแม่ตอนห่อผมก็ไม่ทันสังเกตเหมือนกันพี่เสือครับผมให้เลยครับหนึ่งพันผมขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจเรื่องนี้เป็นเรื่องกฎหมายใกล้ตัวจริงๆทุกคนอาจจะได้เจอนะครับกฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ แม่จะไปไหนครับ
ก็แม่จะเอาเล่มทะเบียนรถมาเก็บไว้ในรถไงลูกเนี่ยแม่เพิ่งได้รับข้อความนี้ทางแชทอะลูก
พรุ่งนี้ตำรวจเริ่มตั้งด่านตรวจสำเนาทะเบียนรถทั่วประเทศนะครับใครขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายสำเนาทะเบียนรถและพรบไว้พรุ่งนี้ระวังหน่อยถ้าไม่มีปรับอย่างละ สองพัน นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่ข่าวที่ได้รับทางแชทแบบนี้ผมก็ได้เหมือนกันมันเป็นทั้งเรื่องจริงและไม่จริงนะครับ
ฮะยังไงอะพี่แชมป์หมายความว่าไงลูก
เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับทางตำรวจจราจรไม่ได้มีนโยบายในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับแล้วำเนินการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ
อ้าวงี้ข่าวที่แชร์กันทางแชทก็มีความมั่วเหมือนกันนะเนี่ย อย่างนี้แม่ไม่ต้องพกเล่มทะเบียนใส่ในรถแล้วก็ได้ใช่ไหมลูก ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
ในส่วนของทะเบียนรถต้องพกติดรถไว้นะครับแม่ แต่ไม่ต้องพกเล่มจริงไว้นะครับ แค่ถ่ายเอกสารไว้ก็พอแล้ว เพื่อตรวจสอบความเป็นเจ้าของรถคันนั้นๆนะครับ
เล่มทะเบียนรถแบบนี้ที่ต้องถ่ายไว้อะมันจะพอรถเก๋งหรือว่ามอไซค์ด้วยอะลูก
ต้องพกไว้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เลยครับแม่ อย่างที่บอกแหละครับถ่ายเอกสารก็พอแล้ว ตัวจริงเก็บไว้ที่บ้าน เพราะถ้าเกิดรถหายหรือไฟไหม้กับรถ ก็ยังมีเอกสารอยู่กับเรา มันไม่ได้หายไปทั้งสองอย่าง แค่เล่มทะเบียนตัวจริงอยู่ในรถ ก็จะเสี่ยงต่อการถูกปลอมแปลงเอกสารเพื่อการโอนลอยรถได้นะครับ
มันชัวร์หรือเปล่าพี่แชมป์เรื่องเนี้ย
ชัวร์สิครับแม่ ผมเรียนกฎหมายนะครับ
มีข่าวลือเยอะมาก แต่มีหลายคนยังไม่รู้ข้อมูลเนี้ยชัวร์แล้วอย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ แชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
พี่ตาถ่ายคลิปให้หมวยหน่อย หมวยจะอัพลงโซเชียล หมวยชอบกินเผ็ดค่ะ พริกช้อนเดียวไม่พอค่ะ หมดแก้วเลยค่ะ
ไม่หมวยใส่พริกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จะกินได้เหรอเนี่ย
ก็แล้วจะทำไมอ่ะ หมวยอยากใส่เยอะๆแบบเนี้ย
นี่แต่ร้านเนี้ยก๋วยเตี๋ยวพริกหม่าล่านะเผ็ดร้อนมากๆเลยนะหมวย
พี่ตาก็รู้ หมวยชอบกินเผ็ด
โอ้โห พริกแดงซะขนาดนี้จะกินได้เหรอ
กินได้สิทำไมจะกินไม่ได้ อ้ายเผ็ดมาก หมวยใส่เล่นๆ ให้ทำคอนเทนต์เฉยๆ ไม่ได้กินจริงๆหรอก
ใส่แล้วจะต้องกินนะคะคุณ
ฉันไม่กิน มีอะไรไหม
ฉันเขียนป้ายบอกหน้าร้านแล้วว่าร้านนี้พริกหมาล่าเผ็ดมาก ก่อนที่คุณจะใส่แบบนี้ชิมก่อนสิคะ
ฉันจะใส่เท่าไหร่มันก็เรื่องของฉัน ป้าไปร้านก๋วยเตี๋ยว มีหน้าที่เตรียมเครื่องปรุงก็เตรียมไปสิ
ถ้าคุณใส่แล้วกินได้ ฉันก็พอจะเข้าใจ แต่คุณใส่แล้วทิ้ง ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะคะ คุณรู้ไหมพริกหมาล่าเนี่ยโลตั้งหลายร้อยก๋วยเตี๋ยวห้าสิบแต่ค่าพริกกันหนึ่งร้อยนะคะ
ใจเข้าใจเรานะหมวย ถ้าลูกค้ากินทิ้งกินขว้างแบบนี้ทุกคนร้านจะอยู่ได้ยังไง
หมวยไม่สนหมวยไม่ผิด
ผิด
ไม่ผิด
ผิด
ไม่ผิด
ผิด
ไม่ผิด
แบบนี้ผิดกฎหมายนะครับพี่หมวย
ผิดยังไงผิดยังไง
ผิดทางแพ่งครับทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย ถ้าไปขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเงินเสียเวลามากกว่านี้แน่นอนครับ
แค่ใส่พริกเยอะ ใส่เครื่องปรุงเยอะ ก็ผิดกฎหมายด้วยเหรอ เสียดายตังค์ไม่อยากขึ้นศาลกินก็ได้ เฮ้ยแพ้แพ้แพ้เนี้ยพอใจยัง
ก็ได้จ่ายตังค์ซะก็สิ้นเรื่อง
อุ้ยปวดท้องห้องน้ำอยู่ไหน
ทางระเบิดส้วมนะหมวยเอ้ย
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ แชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
นี่ป้าสีเอากุ้งกับปลาหมึกของป้าคืนไป เอาเงินคืนตามมา
คืนได้ยังไง ของซื้อของขาย
ก็เนี่ยป้าบอกว่าปลาหมึกไข่แต่ในท้องมันมีแต่ทราย แล้วเนี่ยกุ้งแม่น้ำมาป้าชั่งมาสองตัวสามโลแต่ก็ว่าแล้วทำไมมันหนักแปลกๆ พอไปถึงบ้านแล้วผ่ามาที่หัว ป้ายัดก้อนตะกั่วไว้อะหมายความว่ายังไงคะ ป้าตั้งใจเพิ่มน้ำหนักเพื่อ โกงใช่ไหมคะแบบนี้ป้าหลอกลวงกันชัดๆนะคะ
หลอกลวงอะไร
นี่มันเทคนิคการขายขั้นเทพต่างหากเธอซื้อไปเองมันช่วยไม่ได้
ป้าทำแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายอาญานะครับ เป็นการขายของโดยหลอกลวง ผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใดๆ ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ หรือปริมาณ แห่งของอันนั้น อันเป็นเท็จ การกระทำนั้นเป็นความผิดฐานหลอกลวง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
วันก่อนป้าก็หลอกขายทุเรียนอ่อนให้ผม แล้วมาบอกว่าทุเรียนพรีเมียมเกรดส่งออกแบบนี้ผิดไหมครับ
ผิดฐานหลอกลวงเช่นกันครับ มีโทษหนักนะครับคุณป้า
ป้าขอโทษ อย่าเอาผิดป้าเลยนะคะ ยอมความเถอะนะคะ ป้าขอร้องเถอะ
ที่อย่างนี้แล้วมาขอร้อง
คดีอาญาบางกรณียอมความไม่ได้นะครับ กฎหมายใกล้ตัว
รู้ไว้อุ่นใจ แชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
อ้าวหมวยไปไหนมา
ฉันกลับจากช้อปปิ้งนี่แหละ
เฮ้ยมาแล้วร้อนเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะรอแป๊บนึงนะ รหัสอะไรวะ เฮ้ยหมวยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหมวยแอบเล่นโทรศัพท์ตาได้ยังไง
ปะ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 ไม่ได้แอบเล่น ก็ตาเดินไปอ่ะโทรศัพท์มันดังติ้งติ้งติ้งอ่ะเหมือนก็แค่เอามาเปิดดูเผื่อมันมีข้อความสำคัญอะไร
ไม่ได้นะหมวยโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นส่วนบุคคลมันมีข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์มันมีข้อมูลทางการเงินด้วยตาก็ตั้งรหัสผ่านไว้แล้วหมวยพยายามจะเข้ารหัสผ่านเมื่อกี้ตาเห็นนะ
โอ้ยเรื่องเล็กๆตาอย่าคิดมาก
หมวยอย่าไปทำแบบนี้กับใครรู้ไหมมันผิดกฎหมายนะ
อะไรแค่แอบดูโทรศัพท์คนอื่นแค่นี้ผิดกฎหมายด้วยเหรอ
เฮ้ยมันผิดกฎหมายจริงๆนะหมวยไม่เชื่อถามพี่แชมป์ดูดิ
ทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันผิดกฎหมายจริงๆนะครับพี่หมวย
ผิดยังไงผิดยังไงตลกน่ะไม่เคยได้ยินดูโทรศัพท์คนอื่นแล้วผิดกฎหมายเนี่ย
มันจะขำไม่ออกนะสิพี่ มันผิดกฎหมายจริงๆ ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมีได้มีไว้สำหรับตน แล้วเมื่อกี้นี้พี่พยายามเข้ารหัสผ่านของโทรศัพท์แม่ผมด้วยเนี่ย ผิดเต็มๆเลยนะครับ
ตาเขาขอโทษ
เนี่ยเราเพื่อนกันคราวนี้แต่จะไม่เอาเรื่องแต่ห้ามทำแบบนี้อีกรู้ไหม
อืมรู้แล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่หลายๆคนยังไม่รู้
ใครมีเพื่อนสายเผือกสายส่องนะอย่าลืมแท็กเพื่อนมาดูหรืออย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูเยอะๆด้วยนะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
Yeah!